สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ กับหัวข้อสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนโดยมิสวราพรค่ะ ได้เรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยใช้ลักษณะภายนอกและก็การดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์นะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยจำแนกสิ่งมีชีวิตได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มสัตว์และก็กลุ่มพืชใช่ไหมคะ ที่เราเรียนมาแล้วเมื่อ topic ที่แล้วนะคะ แต่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยที่เรายังไม่รู้จัก แล้วก็เราไม่สามารถที่จะจัดเข้ากลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์ได้นั่นเอง จาก2ภาพนี้นักเรียนสังเกตพบสิ่งมีชีวิตใดบ้างใน2ภาพ โดยภาพหนึ่งนะคะก็คือเป็นไส้กรอกในขนมปังที่หมดอายุ นะคะ 2 สิ่งมีชีวิตต่างๆที่เจริญเติบโตในผืนป่า นักเรียนคิดว่านักเรียนพบสิ่งมีชีวิตชนิดใดคะ ถ้านักเรียนยังไม่รู้เราไปเรียนรู้กันนะคะว่า สิ่งมีชีวิตดังภาพเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่พบในภาพสองภาพเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ ก็คือเราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 3 อย่างด้วยกันนักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ป.4 ไปที่หน้า 16 ประกอบการเรียนนะคะ อันแรกเลยเขาเรียกว่าเห็ดค่ะนักเรียน เห็ดเนี่ยสามารถพบได้บนพื้นดินหรือว่าบนขอนไม้นะคะ อันที่2ก็คือรานะคะ ราเนี่ยสามารถพบในบริเวณที่มีซากสิ่งมีชีวิต แล้วก็ที่ที่มีความชุ่มชื้นนะคะ อย่างเช่นขนมปังนะคะ อันที่3ก็คือเขาจะเรียกว่าแบคทีเรียนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์ แบคทีเรียเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ประเภทหนึ่งพบได้ทั่วไปทั้งในอากาศในน้ำแล้วก็ในพื้นดินนะคะ 3อย่างนี้คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะ ค่ะอันแรกนะคะ เห็ดราหรือเราจะเรียกว่าฟังจายนะคะ เห็ดราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกที่ย่อยสลาย ซากสิ่งมีชีวิต เมื่อพืชหรือว่าสัตว์ตายลงเนี่ย หรือเมื่ออาหารที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ในที่ที่ชุ่มชื้นนะคะ สปอร์ของเห็ดเนี่ยนะคะ หรือว่าราเนี่ยมันจะล่องลอยในอากาศแล้วก็ตกไปยังบนซากของสิ่งมีชีวิตหรือว่าเศษอาหารเหล่านั้นนะคะ จะทำให้เกิดการงอกของเส้นใยแล้วก็มีการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เศษอาหารจนได้สารอาหารที่เห็ดหรือว่าราเนี่ยต้องการใช้ในการเจริญเติบโต เห็ดกับรานะคะจึงพบได้ทั่วไปบริเวณที่ที่มี ซากสิ่งมีชีวิต แล้วก็ที่ที่มีความชุ่มชื้นนะคะ พวกมันเนี่ยก็จะไม่มีการเคลื่อนที่ไปไหนจนกว่า ซากสิ่งมีชีวิตหรือว่าเศษอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะถูกย่อยสลายหมดไปนะคะ แล้วพวกมันก็จะปล่อยสปอร์ออกไปในอากาศ แล้วก็มันก็จะสูญสลายไปเช่นกันนะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้ยังไงว่าเห็ดกับราเนี่ยมันต่างกันยังไงสำหรับเห็ดนะคะ เห็ดมันจะมีดอกเห็ดที่มันชัดเจน ซึ่ง ดอกเห็ดเนี่ยนักเรียนมันจะคล้ายๆกับร่มใช่ไหมคะที่นักเรียนเคยรู้จัก นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 18 นักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างของเห็ดมากมายเลย จะมีทั้งเห็ดที่กินได้แล้วก็เห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ส่วนเห็ดที่กินไม่ได้ก็จะมีแบบว่า มีสีสันสวยงามเงี้ยจะกินไม่ได้ คือกินแล้วเนี่ยคืออาจจะตายได้เลยนะคะ ส่วนเห็ดที่กินได้ก็ยกตัวอย่างเช่น เห็ดโคน เห็ดนางฟ้า อะไรพวกนี้นะคะ เห็ดหูหนูนะคะ ส่วนราเนี่ยนะคะ ราเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นสีดำ เป็นเล็กๆสีดำ นักเรียนจะ บางทีนักเรียนอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแทรกเข้าไปอยู่ในอาหาร ที่มันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยได้ดังภาพนะคะ มันอาจจะแบบ แทรกตัวอยู่ในนั้นได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยนักเรียนต้องดูดีๆก่อนที่จะกินอาหาร นักเรียนต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตหรือว่าวันหมดอายุด้วยนะคะ โอเค นี่คือความแตกต่างระหว่างเห็ดกับรานะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นจุลินทรีย์นะคะ หรือเราเรียกว่าไมโครบนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต้องศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์จึงจะสามารถมองเห็นได้นะคะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยมีจำนวนมากมายมหาศาลเลย พบได้ทุกที่บนโลก ทั้งบนบก ในน้ำจืด ในน้ำทะเล หรือว่าล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ จุลินทรีย์มีทั้งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ ที่ไม่มันไม่ไม่ที่มันอันตรายนะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ เช่น แบคทีเรียในนมเปรี้ยว และจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายก็จะก่อให้เกิดโรคกับมนุษย์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ได้ เช่น แบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคปอดบวม วัณโรค หรือว่า อหิวาตกโรคนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะของจุลินทรีย์ ซึ่งมัน เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนักเรียนจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ จุลินทรีย์ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ โอเค แบบฝึกหัดลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ระบุว่าสิ่งมีชีวิตในภาพคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มใด จัดจำแนกพร้อมอธิบายเหตุผลนะคะ นักเรียนก็วาดตารางทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะคะ มีได้แก่ สิ่งมีชีวิต กลุ่มของสิ่งมีชีวิต แล้วก็อธิบายเหตุผลประกอบนะคะ มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อลงมาเลย ข้อ 1 2 3 4 5 นะคะ และจากนั้น กลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ย ให้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น นกแก้วนะคะ คุณครูเห็นว่านกแก้วเนี่ยเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ คุณครูก็จะเขียน นกแก้วเป็นกลุ่มสัตว์ อธิบายเหตุผลก็คือนกแก้วมี มีปาก มีขา มีปีก ซึ่งใช้ในการไปหาอาหารหรือว่าใช้ในการเคลื่อนไหว ประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวอย่าง โอเคนะ 2 ข้อ 2 ถึงข้อ 5 ให้นักเรียนไปทำมาเอง โอเคไหมคะ โอเค หวังว่าวันนี้นักเรียนจะเข้าใจแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องครบทุกข้อนะคะ โอเค วันนี้คุณครูขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ